Give it to me like.
กแจ๊สสาวก Honda นะคะ ห้ามพลาดเลยคลิปนี้ บอกเลยว่าคันนี้เด็ดดวงแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ กับพลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ในช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆสำหรับวันนี้เลยนะคะ มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่เป็นสาวกแจ๊สสาวก Honda นะคะ ห้ามพลาดเลยคลิปนี้ บอกเลยว่าคันนี้เด็ดดวงแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ คันนี้เลยนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านใช้งานมามือเดียวที่สำคัญแต่งมาให้รอบคันเลย บอกเลยว่าคันนี้แค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาท รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถยื่นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ถ้ารายได้เป็นของสองเท่าของค่างวด ก็สามารถเช่าซื้อฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าเรามีทีมงานนะคะ วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาเซ็นเอกสารเองที่บริษัทนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ เปิดทำการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ ว่าน้องนะคะมีออปชั่นอะไรมาให้บ้างเนาะ มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมหนึ่งเส้นตรงกลางแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์นะคะ แบรนด์หลักตรงกลางนั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์ Honda ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ใหญ่ แล้วก็ ใครๆหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ส่วนคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน เจ็ดกสสี่ห้าเจ็ดสาม นะคะ กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลย ส่วนไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ สภาพหลอดไฟกริบๆเลยไม่แตกไม่ร้าว รถเพิ่งทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นี้เองนะคะ รีบมาถ่ายให้ ส่วนด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่ครอบด้วยโครเมียมสวยงามแบบนี้เลย ตัวระบายความร้อนรวงผึ้งนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็กันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีขาว สีขาวมุกเลยนะคะคันนี้ ส่วนผิวพรรณด้านข้างนะคะ เรียบเนียนนะคะ รอยเส้นตัดคมไม่มีรอยแก้มบุ๋มลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ที่สำคัญรถเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายสามารถตรวจสอบได้เลย มาดูต่อในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะสำหรับตัวล้อคันนี้นะคะ แต่งเป็นล้อแม็กแต่งมาให้ด้วยนะคะ ออกสีน้ำตาลนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นสกรูหกรูนะคะ สกรูสี่รูนะคะ แบบนี้ สวยๆเลยนะคะ แม็กแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ สัปดาห์ที่เก้า อ่าได้ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะคันนี้ ต่อมานะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในส่วนของด้านแก้มของตัวรถนั่นเองนะคะ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถฐานดำนะคะ สวยๆ คันนี้นะคะติดฟีอ่าติดคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ สีดำนะคะ รอบคันเลยนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อย ส่วนฟิล์มนะคะ กระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ ด้ามจับประตูก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ตกแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย เส้นโครเมียมตัดตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลย ไฟท้ายนะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้โฉบเฉี่ยวมากๆ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้เลยตรงสปอยเลอร์ เดี๋ยวเปิดดูเลยนะคะ นี่ ภายในนะคะ ต้องบอกจริงๆว่ากว้างขวางนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลย มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนิดนึงนะคะ ด้านล่างนี่เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เก็บชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองต่างๆนะคะ ก็จะเก็บไว้ในใต้อันนี้เลยเนาะ มีถาดรองมาให้นะคะ เป็นของแจ๊สตรงรุ่นเลย ส่วนฝากระโปรงท้ายนะคะ รอยเม็ดอาร์ก็ยังเรียงสวยๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็น็อตต่างๆนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ภายในกันเลย สวยจริงๆนะคะคันนี้ อ่า ภายในนะคะคันนี้แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ อยู่ด้านนี้หมดเลย กระจกนะคะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ปรับข้างซ้ายขวาอะไรเงี้ยไฟฟ้า แต่ว่าถ้าปรับปรับแบบเปิดปิดนะคะ ก็จะเป็นอัตโนมืออยู่เนาะก็มีช่องให้สำหรับเก็บของทั่วๆไปนะคะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำด้วยนะคะ สามารถวางได้นะคะ แจ๊สตัวนี้มีเนาะ ช่องแอร์นะคะ มีถึงสองช่องเลยปรับระดับได้เองนะคะ ปรับระดับได้ด้วยมือเลยอย่างนี้ง่าย ๆนะคะ ใช้งานง่าย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวปรับตัวโหมดนะคะ ปุ่มกันลื่นแล้วก็ระดับไฟ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านมีแอร์แบ็กให้ หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ คอนโซลด้านในใหม่สะอาดนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาดประมาณ แปด นิ้วได้นะคะ แปดเก้า นิ้วได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับด้วยได้ด้วยมือตัวเองเลยนะคะ ใช้งานได้ทนทาน แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ฐานเกียร์เป็นแบบนี้เลยสีดำ นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้สามารถวางตังวางเหรียญวางโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะนั้นนะคะ ได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะใหม่มากนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำเลยนี่ สภาพเบาะค่อนข้างใหม่ แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าวิ่งไปแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเอง คันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับสาวกแจ๊สมากๆนะคะ นี่มาดูเลยอ่า ด้านหลังนะคะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง แล้วก็รถอ่าแจ๊สเนี่ยบอกเลยว่าบรรจุคนได้เยอะด้วย แล้วก็ขนของได้เยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเบาะหลังเนี่ยเราสามารถพับเก็บลงมาได้นะคะ ถ้าหากใครต้องการที่จะขนของนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไปไหนมาไหนสะดวกสบายเลยนะคะคันนี้ ส่วนนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะคะ สังเกตได้เลย เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ไม่มีมันไม่เยิ้มเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องถ่ายของเหลวอะไรต่างๆนะคะ เราดูแลให้หมดนะคะ สังเกตได้เลยนะคะซอยรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ตรงต่างๆ รอยเม็ดอาร์คหัวน็อตคานหน้าไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ ขึ้นมาตรงฝากระโปรงหน้านะคะ รอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆ แล้วก็ป้ายมอกทุกอย่างชัดเจนนะคะ เป็นฝากระโปรงหน้าแท้เดิมนะคะ ไม่มีการกลับสีตัดต่อหรือดัดแปลงตัวรถแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของเหลวอะไรต่างๆนะคะพลอยใสดูแลให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ออกรถไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เราทำให้เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้ทันที สำหรับคันนี้ย้ำราคาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน ถ้าหากใครสนใจ Honda Jazz คันนี้ทะเบียน เจ็ดกสสี่ห้าเจ็ดสาม สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งห้าหก สี่ศูนย์หกห้า นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยใสด้วยนะคะ ติดตามมันไว้นะคะ เผื่อใครอยากได้รถมือสองสภาพดี ราคาดี แล้วก็เกรด A เนี่ยนึกถึงพลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ